สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา FC มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 16 กันยายน 2568 นะคะทุกท่านค่ะ วันอังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจอเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบนะคะ ให้ FC รอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบเนาะทุกคน เลขเด่นประจำวันก็ใช่ว่าจะเข้าทุกวันนะ ทุกคนมีเข้ามีหลุดเหมือนกัน บางวันก็เข้าบางวันก็เข้าป่าเหมือนกันนะคะ ทุกคน ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่ 15 กันก่อนดีกว่าว่าเข้าหรือหลุดวันที่ 15 นะคะ ใจให้เด่น 6 และ 5 ทุกคน มา 7 3 5 3 9 ใจวงผิดเนาะทุกคนเด่นมา 5 เข้าคู่ 5 3 3 5 มาตัวกลับ เลขเด่นประจำวัน 2 กับ 7 หลุดนะคะ 7 มาหลักร้อย 7 3 5เนาะพี่น้องแล้วแต่มือค่ะพี่น้องค่ะ บางมือกับเข่าบางมือกับหลุดเนาะค่ะทุกคน สถิติมีเข้ามีหลุดตัวเด่นเข้าติดต่อกันเป็นอาทิตย์แล้วนะคะทุกคนแต่ว่าใจเพิ่งจับคู่เข้าวันนี้นะคะ ไม่ทราบว่าที่วันที่ 16 จะมาหรือไม่ตัวรัฐบาลไทยตัวเด่นใจคือ 5335 มาเข่าลาวสตาร์แล้วพี่น้องเอ้ยมาตัดหน้าลาวสตาร์ไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะสิมาให้บกบุพี่น้อง รัฐบาลไทยใจก็ได้นะคะทุกคน <laughs> วันที่ 16 นะคะใจให้คำนวณตัวเด่นได้อยู่ที่ 4 และ 3 เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น 4774 4554 4994 4884 นะคะ 3 ค่ะ 3443 3773 3883 3113 นะคะ คู่ตัวเด่นนะคะสีขาคู่ตัวเด่นอยู่ที่ 4334 เนาะค่ะพี่น้อง คู่ที่ชอบนะคะ คู่ที่ชอบอยู่ที่เลข 4884 พี่น้องมักตามได้นะคะว่ามักบ่ชอบผ่านเลยพี่น้อง เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่ 3 กับ 8 เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล 33 เลข 3 กับเลข 8 FC สามารถ นำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ทีนี้เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่ 4 และ 3 เด่นประจำวันอยู่ที่ 3 และ 8 นะคะ เป็น 43 34 48 84 นะคะ 43 34 ติดคู่ตัวเด่น เนาะค่ะ 48 84 ติดคู่ที่ชอบ 3 ค่ะ 33 38 ติดเลขเบิ้ลประจำวัน ติดเลขเด่นประจำวัน นะคะพี่น้อง ส่วนนะคะ 4774 45 54 49 94 3773 3113 จะหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้นะคะทำไมถึงไม่จับ 35 กับ 49นะคะ เพราะว่า กับ 39 เนาะทุกคน 45 กับ 49 จับ เพราะว่า 35 เมื่อวานนี้มาแล้ว 39 ก็มาแล้วใจก็เลยตัดออกเอา 31 มาแทนนะคะ ทุกคนก็แล้วแต่ความมักพี่น้องสถิติตัวเลขนะคะ มีเข่ามีหลุดพี่น้องคะบ่ได้เข่าทุกมือบ่ได้หลุดทุกมือเนาะค่ะ ค่ะทุกคนสำหรับแนวทางนะคะลาวสตาร์วันที่ 16 กันยายน 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะ สุขๆมันๆสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ